โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับกับเกมนี้นะครับเพื่อนๆบาคาร่าค่ายพีพีนะครับต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้นะครับเป็นเกมไวนะเพื่อนๆนะครับใครสำหรับชอบเล่นสายแบบไวๆนะครับต้องบาคาร่าพีพีนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ที่ไหนก็มีนะอยากรู้ที่ไหนที่ไหนมีนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทางด้านล่างเท่านั้นนะอ่ะนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับวันนี้เอาเข้ามา ห้าพัน นะครับ ขอเล่นบางๆไปก่อนแล้วกันนะครับขอเล่นบางๆไปก่อนที่ แดงครับเพื่อนๆเทไปเลยครับ ห้าพัน นะ ต้องบอกว่าถ้าผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นแค่ไม้สองไม้นะครับเห็นว่าเกมเร็วแป๊บหนึ่งเปิดละนะครับแล้วเป็นอะไรที่ ภาพไม่กระตุกนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่นอ่ะอ่ะ
No more bets. Good luck.
ผมกล้าพูดเลยนะครับ
Black left the pair.
ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะ ครับ
Five left the much.
โอ้โห แม่งหยิบมาโคตรปั่นเลยเอาเรียบร้อยครับเรียบร้อยปอกเก้า
Thank you.
บวก เก้าพัน เจ็ด
Congratulations to all.
เอาว่าเอาว่าเพื่อนๆหวานเจี๊ยบไหมนะครับวันนี้บวกมาแล้วครับ สี่พันเจ็ดร้อย ฮะ นะครับคราวนี้นะครับขอตามที่ น้ำเงินไปห้าร้อยนะครับ เจ็ดร้อยดีกว่า ใส่สูตรไป นะครับเนี่ยนะครับเม็ดเดียวเลิกได้เลิกเลยครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเม็ดนี้โดนยังไงผมก็บวกอยู่ที่ สี่พัน นะครับแบบไม่ต้องคิดเยอะนะ ครับ
No more bets. Good luck. Nine the pair.
คือเราจะใช้อยู่
Five left the
ในเกมนี้ไม่นานนะฮะ
Thank you.
จะเล่นอยู่ไม่นานนะครับจะเน้นแบบ
Congratulations.
เน้นรอดเออต้องบอกว่าเน้นรอดนะครับ
Please place your bets. Thank you.
อ่ะลองดูนะลองดูฮะ อ่ะลองดูครับเพื่อนๆ ใช้ระยะเวลาในการกดแป๊บเดียวนะครับสำหรับบาคาร่านี้นะครับผมไม่เซียนนะครับ แต่ว่าผมมาแนะนำเบิกเนตแล้วกันถือว่าเป็นเกมที่เปิดเปิดเร็วนะครับเรียบร้อยครับบวกมาอีกครับ ขนาดไม่เซียนนะเนี่ยขนาดไม่เซียนนะเนี่ยนะครับไพ่มันออกแนวปิงปองครับเมื่อกี้นะครับ เนี่ยบวกมาแล้วครับ
Thank you.
ชิวๆไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ ชิวๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ถ้าปล่อยตามสูตรก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่ะผมแทงเล่นๆสี่ร้อยฮะ สองเปิดคือเลิกได้เลิกครับ แล้วระบบภาพนะครับต้องบอกว่าไม่มี delay นะครับไม่มี delay
Five left the pair.
นะครับ
Six in a black xo.
หก เจ็ด แปด
Now give me six super
เรียบร้อย
Congratulations on
เห็นปะระบบภาพนะครับคมชัดไม่มี delay นะครับสิบหกวิเท่านั้นนะครับในการเล่น
Please raise your bets.
นะครับ
Thank you.
รู้เรื่องบอกแค่นี้นะว่ารู้เรื่องจริงนะฮะ อ่ะผมเล่นไปบางๆไปก่อนนะ คือถ้าเม็ดนี้โดนอีกผมก็เลิกแล้วเพราะว่าบวกขึ้นมา ห้าพัน แล้วเท่ากับวันนี้บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช้เวลานานเหมือนปั่นสล็อตนะสล็อตนี่จะ ค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะครับ
No more bets. Good luck.
Back it off the player. Nine for the
เรียบร้อยครับบวกมาอีกครับเพื่อนๆเห็นปะ
Congratulations to all.
เห็นปะ เห็นปะ บวกมาอีกครับเรื่อยๆครับเพื่อนๆถือว่าดีเลยนะครับถือว่าดีเลยนะครับ ลองไปตามกันดูก็แล้วกันนะ ลองไปตามกันดูก็แล้วกันนะครับ
Thank you so much.
No more bets, good luck. One for the player. Two for the button.
โอ้โหหยิบมาหนึ่งกับสอง แปดเฉยไอ้เบนเอ้ยห้าจบเลยนะครับ
Congratulations to all the
ประมาณนี้ครับเพื่อนๆวันนี้บวกหมื่นครับในระยะเวลาห้านาทีเลิกให้เป็นเย็นให้ได้นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้บวกนิ่มๆครับห้านาทีบวกมาหมื่นจบสวย หรือยังไงดีเพื่อนๆขออีกเม็ดป่ะขออีกเม็ดเอาให้เอาให้มันจบที่รุ่นเราดีกว่ามาขออีกเม็ดหนึ่ง
Number bets, good luck. Four for the player. Two for the bank, Scarlet. My game is eight over seven. Congratulations to all the winners.
No more time for bets. Good luck.
ไพ่มันออกแนวปิงปองนะครับเพื่อนๆมันออกแนวปิงปองนะครับอย่างเงี้ย นะครับ รูปแบบปิงปองเลยนะครับ
Looking for
เป็นไง สงแสงภาพสีนะครับไม่มีกระตุกผมบอกเลยจะใช้เน็ต สองจี ก็ยังสบาย
Number bets, good luck.
เรียบร้อยครับปอกเก้า ครับ
Nine for the player.
เรียบร้อยครับเพื่อนๆเป็นยังไง เมื่อกี้จะเลิกแต่ไม่เลิกก็ยังบวกอยู่ครับจบเอาเท่านี้แล้วกันนะครับแคปรูปนี้มานะครับรับไปเลยครับคนละสองร้อยนะครับ ห้าท่านพอนะครับคนละสองร้อยห้าท่านนะครับโอเคอีหมวยเปลี่ยนแล้วนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วไอ้เวนแยกย้าย